สวัสดีเช้าวันที่ 1 กันยายน 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ โดยคู่แรกเป็นทางเชียงรายยูไนเต็ดแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-2 คู่ต่อมาเป็นพีทีประจวบเสมอกับสุโขทัย FC 0-0 และคู่สุดท้ายเป็นเมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะดีพีกาญจนบุรีไปได้2-0 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี 9 คะแนนเต็มจากการชนะ 3 นัดรวด อันดับ 2 เมืองทองยูไนเต็ดที่มี 7 คะแนน อันดับ 3 ราชบุรี FC 7 คะแนน อันดับ 4 แบงค็อกยูไนเต็ดมี 7 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางอยุธยายูไนเต็ดที่มี 4 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยเริ่มจากไบรตันเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2-1 นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป0-3 ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซน่อลไปได้1-0 และแอสตันวิลล่าแพ้คริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์0-3 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางลิเวอร์พูลที่มี 9 คะแนนเต็มจากการชนะ 3 นัดรวด ตามมาด้วยอันดับ 2 เชลซีที่มี 7 คะแนน อันดับ 3 อาร์เซนอล 6 คะแนน อันดับ 4 ท็อตแนมฮอสเปอร์มี 6 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางซันเดอร์แลนด์ที่มี 6 คะแนนเช่นกันครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่ง 3 อันดับที่อยู่ในโซนท้ายตารางได้แก่อันดับ 18 ฟูแล่มที่มี 2 คะแนน อันดับ 19 แอสตันวิลล่ามี 1 คะแนน และอันดับ 20 เป็นทางวูฟแฮมตันที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยคู่แรกเป็นเซลตาบิโกเสมอกันกับบิยาริลไปด้วยสกอร์1-1 คู่ต่อมาเป็นเรอัลเบติสแพ้เอตเลติกบิลเบาไป1-2 เอสปันยอลชนะโอซาซูน่าไปได้1-0 และราโยบาเยกาโนเสมอกันกับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเรอัลมาดริดที่มี 9 คะแนนเต็มจากการชนะ 3 นัดรวด ตามมาด้วยอันดับ 2 เอตเลติกบิลเบาที่มี 9 คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียเป็นรองทางมาดริดครับ อันดับ 3 บิยาเรอัล 7 คะแนน อันดับ 4 บาร์เซโลนามี 7 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเอสปันยอลที่มี 7 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีก 3 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นวอล์ฟบวกเสมอกันกับไมน์ 05 ไป1-1 คู่ต่อมาเป็นบอรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไป3-0 และคู่สุดท้ายเป็นทาง FC โคโลนเอาชนะไฟบวกไปด้วยสกอร์4-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี 6 คะแนน อันดับ 2 ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตมี 6 คะแนน อันดับ 3 FC โคโลน 6 คะแนน อันดับ 4 บรูเซียดอร์ทมุนด์มี 4 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางซังเปาลีที่มี 4 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงเล่นกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเจโนแพ้ยูเวนตุสไปด้วยสกอร์0-1 โตริโนเสมอกับฟิออเรนติน่า 0-0 อินเตอร์มิลานแพ้อูดิเนเซ่ไป 1-2 และลาซิโอเอาชนะเฮลัสเวโรนาไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ โดยอันดับ 1-4 ต่างก็มี 6 คะแนนเท่ากันทั้ง 4 ทีม ซึ่งได้แก่อันดับ 1 นาโปลี อันดับ 2 ยูเวนตุส อันดับ 3 เครโมเนเซ่ และอันดับ 4 โรม่า ส่วนอันดับ 5 เป็นทางอูดิเนเซ่ที่มี 4 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชี่ลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ โดยเริ่มจากฟอร์ทูน่าซิตาร์เอาชนะ NEC ไนเมเกนไปได้ 3-2 สปาร์ตารอตเตอร์ดัมแพ้เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไป0-4 สโวแพ้ FC อูเทรค0-2 และ NAC เบรดาแพ้อาแซดอักมาไปด้วยสกอร์0-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชี่ลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1-4 ต่างก็มี 9 คะแนนเท่ากันทั้ง 4 ทีม ซึ่งได้แก่อันดับ 1 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม อันดับ 2 NEC ไนเมเกน อันดับ 3 FC อูเทรค และอันดับ 4 PSV ไอโฮเฟน ส่วนอันดับ 5 เป็นทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมที่มี 8 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 5 คู่ โดยเริ่มจากองเช่เสมอกันกับแรนไปด้วยสกอร์1-1 เลออาฟชนะนิสไปได้3-1 AS โมนาโกเอาชนะสตาบุไปได้3-2 ปารีส FC ชนะ FC เมต3-2 และโอลิมปิกลียงเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ไปด้วยสกอร์1-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางปารีสแซงแชร์แมงที่มี 9 คะแนน อันดับ 2 โอลิมปิกลียง 9 คะแนน อันดับ 3 ลีลมี 7 คะแนน อันดับ 4 AS โมนาโกมี 6 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางลองที่มี 6 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยเริ่มจาก FC ทอนเดล่าเสมอกันกับเอสโตริลไปด้วยสกอร์2-2 FC อเวกาแพ้เบนฟิก้าไป1-2 ริโออาฟเสมอกับสปอร์ติ้งบราก้าไป2-2 และซานตาคลาร่าเสมอกันกับเอสเตรล่าอามาดอร่าไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมราลิก้ากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทาง FC ปอร์โตที่มี 12 คะแนนเต็มจากการชนะ 4 นัดรวด อันดับ 2 ฟามาริคาที่มี 10 คะแนน อันดับ 3 สปอร์ติ้งลิสบอน 9 คะแนน อันดับ 4 เบนฟิก้ามี 9 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางโมไรเรนเซ่ที่มี 9 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีก 4 คู่ โดยคู่แรกเป็นเกลนเคอร์บิลิจีแพ้เฟเนบาเช่ไปด้วยสกอร์1-3 คู่ต่อมาเป็นอิสตันบูลบูยุกเซ็กเสมอกับอียุปสปอร์ 0-0 แท็บซอนสปอร์เสมอกับซัมซันสปอร์ไป1-1 และอลันยาสปอร์เอาชนะเบซิกตัสไปได้2-0 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางกาลาตาซารายที่มี 12 คะแนน อันดับ 2 แท็บซอนสปอร์มี 10 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางกัสเทปที่มี 8 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 7 คู่ โดยเริ่มจากชิมิสุเอสเพาเสมอกับคาชิมะแอนเลอร์ไป1-1 คู่ต่อมาเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่ชนะมาชิดาเซลเวียไปได้5-3 เซเรโซโอซาก้าเสมอกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาไป1-1 และคาชิวะเรโซเอาชนะอวิสปาฟุกุโอกะไปด้วยสกอร์2-1 คู่ต่อมาเป็นอุราวะเรดเอาชนะอัลบิเร็กนิงาตะไปได้1-0 โชนันเบลมาเร่แพ้กัมบาโอซาก้า4-5 และนาโกย่าแกรมปัสเสมอกับ FC โตเกียวไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเจลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเกียวโตสังกัดที่มี 54 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 คาชิวะเรโซมี 53 คะแนน อันดับ 3 วิสเซลโกเบ 53 คะแนน อันดับ 4 คาชิมะแอนเลอร์มี 52 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางมาชิดาเซลเวียที่มี 50 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันอีก 3 คู่ โดยเป็นแทยอนซิติเซนเอาชนะคินซอนซันมูไปได้2-1 ต่อมาเป็นกังวอน FC เอาชนะโปฮังสตีเลอร์ไปได้1-0 และ FC โซแพ้ FC อันยางไปด้วยสกอร์1-2 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเคลีกเกาหลีใต้กันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่มี 63 คะแนน อันดับ 2 คินซอนซันมูมี 46 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางแทยอนซิติเซนที่มี 45 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 5 คู่ โดยเริ่มจากชัยนาทฮอร์นบิลเสมอกับราศีสลายยูไนเต็ดไป1-1 บางกอก FC เสมอกับพัทยายูไนเต็ดไป1-1 ปัตตานี FC เอาชนะตราด FC ไปได้2-1 ศรีสะเกษยูไนเต็ดเสมอกับขอนแก่น 0-0 และนครศรียูไนเต็ดเสมอกันกับนครปฐมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 กันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางแพร่ยูไนเต็ดที่มี 12 คะแนนเต็มจากการชนะ 4 นัดรวด อันดับ 2 ราศีสลายยูไนเต็ดมี 8 คะแนน อันดับ 3 ชัยนาทฮอร์นบิล 8 คะแนน อันดับ 4 ขอนแก่นมี 7 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางสงขลา FC ที่มี 7 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา 2 เยอรมัน ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันอีก 3 คู่ โดยคู่แรกเป็นไกเซอร์สลาวเทิร์นเอาชนะดัมสตัดไปได้ 3-1 คู่ต่อมาเป็นดินาโมเดรสเดนแพ้ชาลเก้ 0-4 ไปสู่ประตูต่อ 1 และคู่สุดท้ายเป็น FC มักเดเบิร์กแพ้กรอยเทอร์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์ 4-5 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนลีกา 2 เยอรมันกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางฮันโนเวอร์ 96 ที่มี 12 คะแนนเต็มจากการชนะ 4 นัดรวด ตามมาด้วยอันดับ 2 เอเวอร์เบิร์กที่มี 9 คะแนน และอันดับ 3 ชาลเก้ 04 ที่มี 9 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงเล่นกันทั้งหมด 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นซุติโรอัลโตเอาชนะซามโดเรียไปด้วยสกอร์ 3-1 คาราเรเซ่เสมอกันกับปาโดวา 0-0 โมเดนาเสมอกับอเวลิโนไป 1-1 และบารีเสมอกันกับมอนซาไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีกันครับ ซึ่งอันดับ 1-5 ต่างก็มี 4 คะแนนเท่ากันทั้ง 5 ทีม ซึ่งได้แก่อันดับ 1 ซุติโรอัลโต อันดับ 2 เซเซนา อันดับ 3 โมเดนา อันดับ 4 โฟรซิโนเน และอันดับ 5 คาราเรเซ่ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยเริ่มจากคาดิสเอาชนะอัลบาเซเต้ไปได้ 2-1 คู่ต่อมาเป็นอันดอร่า CF ชนะบูโกส CF ไป 2-1 ลาสพามาสแพ้มาลาก้า0-1 และกรานาดาแพ้มิรานเดสไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางราซิ่งซานตาแดที่มี 9 คะแนน อันดับ 2 สปอร์ติ้งกีคอนมี 9 คะแนน และอันดับ 3 เรอัลบายาโดลิดที่มี 7 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ